สวัสดีครับ ผมอันนะครับ อัน leotech นะครับ วันนี้จริงๆก็กลับมาเจอพวกพี่ๆอีกแล้วนะครับ ผมเข้าใจผมและชาว leotech นะครับว่าเข้าใจว่าพวกพี่เหนื่อยกันมากนะครับในการที่จะต้องทำงานทุกๆหน้าที่ให้สำเร็จนะครับ ผมก็อยากเป็นกำลังใจ ซึ่งกับผมก็มีโครงการดีๆนะครับออกมาเพื่อจะตอบแทนที่พวกพี่ช่วยสนับสนุน leotech มาอย่างดีหลายปีมาแล้วครับ ผมก็เลย ทำกิจกรรมนะครับคือเรื่องทุนการศึกษาให้กับลูกพี่ๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพี่ติดตามในหน้า Facebook กับหน้าเพจของ leotech ได้เลยนะครับ เป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่อยากจะสนับสนุนความสำเร็จของพี่ๆทุกคน ขอให้พี่ๆทุกคนได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมไทยไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ